And I've been silent for too long. I've been
นี่เขาโจ้มือให้วะเนี่ย นี่เนาะมาเลยเนาะ นี่นะเอาสลบกันล่ะ นั่นน่ะ
ไปเลยนะ
เออ คือน้ำปลาไปใช้เมี่ยมจ้า
ไม่ยัง
เออ นาก็ดิชัวนี่
ขั้นตอนปรุงรส นี่ เป็นกองไฟของพวกเรานะครับ
พี่กินได้ปะ
Okay.
พ่อแล้วก็แม่
โอเคจ้า พี่พี่กิน
ตอนนี้เราก็จะห่อแล้ว
อ่าพี่พี่หนะมั้ง
แซ่บแน่นอนสีแดงแป๊ด อันนี้แม่คนอยู่ นี่ ห่อนึ่ง ห่อนึ่ง
เรียบร้อย
นี่ห่อนึ่งของเราเดี๋ยวเราจะ ลงไปที่น้ำน้ำจะก็เดือดแล้วนะครับ
แค่นี้ลงน้ำ
นี่ พาใส่เนี่ย พอก่อไฟอยู่ยังมีแมวด้วย
ที่เห็น
ไม่ควรเนี่ยกันกับเผือยกจ้องขึ้นมาจ้องโลมาก่อน
นี่ก็เป็นครัวแบบบ้านๆนะครับ
Wow.
พบกับช่อง DOINATO เหมือนเดิมครับ
พี่น่ะ
ตอนนี้ ห่อนึ่งเราก็ได้ลง
มีแต่โห
หม้อแล้วนะครับ นี่ก็เป็นผักกาดจอของ บ้านๆคนชาวบ้านบนดอยนะครับ สูตรของ พวกเราเองทำกินแบบบ้านๆ อันนี้ก็ เป็นเตาแบบบ้านๆนะครับ วันนี้ก็มาพบพบกับพวกเราอีกครั้งครับ ในช่อง DOINATO วันนี้มาทำกินตอนกลางคืน
Okay.
ห่อนึ่งนะครับ สูตรของพวกเราเองอ่า ใช่ไหมพา
ใช่
ยังไงก็ฝาก ตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เอาแมวฝากกดไลค์กดแชร์หน่อย
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ฝากกำลังใจด้วยนะคะ
ปังปัง อันนี้เราก็รอห่อหมกของพวกเรานะครับ
ห่อนึ่ง
ห่อนึ่งเออ
ห่อหมกห่อหมกนั่นแหละ
แม่ก็ทำอะไรก็ไม่รู้ พ่อหาย
ถึงเวลาอันควรแล้วนะคะ สุกแล้ว หลังที่เรารอมานาน
เย้ ของแม่ของเราก็ได้แล้วฮะ
อุ้ยตอนนั้น
นี่โอ้โห
อืม พูดอันนั้นจำไหนมาอันนั้นหรอ
อืม กับข้าวตอนดึกนะครับ
ไม่ได้ดึกมากประมาณ โอ้ยหอมกลิ่นหอมมากเลย นี่มาดีกว่า ว้าว
อืม
นี่ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ
นี่ก็เป็นกับข้าวของพวกเรานะครับโอ้ย วันนี้กินเป็นครอบครัว
ตก
นี่มีผักกาดจอ
เออ แกงผักกาด
แล้วก็ไก่ทอดนี่แล้วก็ ไก่ผัดต้นหอมครับ
แมวก็ร้อง ตอนนั้นกินผักกาดแล้วมันเป็น บ้าน ไม่อร่อย กินเด้อ
ผมจะกินอร่อยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้รับประทานเสร็จแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ
Okay.
เหนียว